ถามผู้จัดการหน่วยราชการโอ้ฉันให้อบตแล้วนะฉันให้ เลือกอบจแล้ว นี่คือ decentralized แต่ไปถามอบตว่ากระจายอำนาจแบบเทียมเทียม เทียมเทียมแปลว่าทีหลังถ้ามีโอกาสได้คุยครับว่าเทียมเทียมมันเป็นยังไง ในเรื่องของการกระจายอำนาจที่อบตเลือกตั้งมีการซื้อเสียงเทศบาลก็ซื้อเสียงหัวละพันตอนนี้ดีเขาเรียกการกระจายอำนาจแบบเทียมเทียม ทั้งด้านงบประมาณก็ดีทั้งด้านอำนาจทั้งด้านการตัดสินใจก็ดี ผมยกตัวอย่างเพียงอย่างเดียว Centralized ส่วนคนส่วนกลางนี่กังวลและห่วงใย การกระจายอำนาจแม้แต่ในส้วมยังส่งตัวแทนไปดูเลย เชื่อไหม ก็คือปลัดอบตนะครับ ปลัดอบตเป็นข้าราชการที่เป็นตัวแทนของ ส่วนกลาง นายกก็ติ้งเลยอ้าวโอ้ยกูก็ดูเนี่ย แล้วคุมนายกอีกทีนึงนี่ไม่เสียงหลังว่าคุมนายกที นี่คือโครงสร้างที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน นี่คือระบบ centralized แบบ 100% อันนี้เรื่องมีเยอะแยะที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะดีเบตกันเรื่องนี้กับคนที่อยู่ในวงการ ที่มันไปไม่รอดเพราะอะไรแล้วก็ อันนี้เองแหละครับ ที่เขมรก็รุกที่คนเชียงใหม่ก็อยากจะได้ความเป็นเชียงใหม่คนอีสานก็อยากจะได้ความเป็นคนอีสานคนปัตตานีก็อยากจะได้ความเป็นปัตตานี ดังนั้นถ้าระบบนี้ถ้าเราไม่ขึ้นเราไม่เปิดประเด็นประเทศไทยก็จะพัง ด้วยระบบมันเอง สุปกายมันเคดี มันจะเหมาะสมเมื่อ100 ปีที่แล้วแต่ว่ายุคปัจจุบันไม่เหมาะสมแล้ว Ni bakar semangat ni. อันนี้คือ หลักของประชาธิปไตยคือผมจะพูดในเรื่องของกรอบของวิชาการนะไม่ใช่ผมระดมนะ กรอบของวิชาการ ร่างกฎหมายไอ้พรบที่เราจะร่างต่อไปคือทุกอย่างที่พร้อมแล้วนะฮะทางโครงสร้างมงไม้เก็บเรียบร้อยแล้วตะปูเพียงว่าเราจะตอกเท่านั้นเองนะฮะก็คือ ตัวที่มันเป็นมาตรายังไม่ออกเพราะว่าอันนี้ต้องช่าง ก็คือเราจะมอบให้กับคนที่มีความเชี่ยวชาญในการร่างกฎหมาย พวกทำงานพวกทฤษฎีกาพวกนี้แหละ Saya tak ada, saya paku belok. ต้องให้คนที่เก่งในเรื่องการร่างเป็นมาตรามาตรา Tapi ไม้ เสามีแล้ว ปูนมีแล้วอะไรทุกอย่างมีครบเรียบร้อยในเชิงวิชาการ ที่เราทำงานมา1 ปีนะ เมื่อกี้ขอค้านนิดหนึ่งแต่ว่าสิทธิที่ผมจะค้านตัวแทนผู้การเมื่อกี้ เขาบอกว่าพรบอบตนี่เป็นที่ยอมรับเป็นที่ต้องการของประชาชน ไม่ทราบประชาชนทางไหนเท่าที่ผมรู้ก็มีคุณนิพนธ์เนี่ยพูดตลอด นิพนธ์บุญญามณีจะแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนต้องชายแดนภาคใต้ต้องมีอบตใหม่ ก็เป็นความคิดของผู้แทนนั่นแหละ ถ้าจะท้ากันน่าจะมีการลงประชามติกันระหว่างพรบของเรากับพรบอบตเนี่ยไอสอบตนี่ลงประชามติกันว่าใครจะเอาของใครกันแน่ น่าจะเสนอกันนะ คือเราทำเนี่ย ผมจะให้ท่านดูนะข้อเปรียบเทียบระหว่างเรามาจากประชาชนหรือซีวิกจริงมากน้อยเพียงใดกับพรบของสบต อันนี้ไม่ใช่ดิสเครดิตนะแต่ที่มาที่ไป เราใช้หลักกระบวนการนี้เนี่ยเราใช้หลักอยู่ 2-3 หลักนะหลักสำคัญก็คือการลง ถามชาวบ้าน เราเรียกว่า pandangan umum นะ mendengar pandangan umum public hearing เราลงทำพื้นที่ทั้งหมด 47 พื้นที่ 47 เวที 3 จังหวัด3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็บวก4 อำเภอ ถามว่าครอบคลุมไหม เราตอบไม่ได้ว่าเราตอบว่าได้ว่าไม่ครอบคลุมเพราะว่างบเราไม่มี งบมีน้อยมากงบประมาณ 600,000 สบตไม่รู้งบเท่าไหร่ต่างกันเยอะมาก ถ้าเขาบอกเมื่อกี้นี่ นราธิวาสมีคนฟังพระราชบัญญัติแค่800นะ มาที่ปัตตานี400ยะลา400โอ้ ซิกิ ซิกินะน้อยมากนะกับ ความเป็นสอบต นะ เราใช้หลัก Public Hearing จัดเวทีฟังความคิดเห็นด้วยการตั้งคำถามหลักๆอยู่ 7-8 คำถามนะ แล้วก็มีเวทีของ กลุ่มอาชีพ กลุ่ม professional group ก็มีพวกข้าราชการครูพวกนักกฎหมายพวกผู้ได้รับผลกระทบมีประมาณ 15 กลุ่มด้วยกันนี่คือที่มา ซอสหรือที่มาความคิดเห็นที่เราได้จากภาคประชาชน จากฐานราก แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้น อาจจะมีคำถามแล้วคนพุทธทำไหมคนพุทธประมาณ10กว่าเวทีนะ10กว่าเวทีคนพุทธ เราไม่ทอดทิ้งคนพุทธเราใจกว้างพอที่จะฟังคนพุทธพูดออกมา บางคนยังหวงว่าพอได้พวกแขกมาปกครองนี่นะ เขียงหมูนี่ตั้งตรงไหน แล้วยูฮาบีมันโน่นนี่ แค่นั้นเอง ตอนสุดท้ายเนี่ยผมเสนอว่าควรจะมีโซนห้ามสวนเบียร์การเด่นสวนเบียร์การเด่นเนี่ยมีโอวยวาย สิทธิไม่ได้ อันนี้คือกรอบที่เราคุยกันในวงวิชาการว่าถ้าพวกเราออกพรบแล้วเนี่ยก็ต้องมีข้อจำกัดมา เอาละครับไปสู่สาระสำคัญนะของมหานครปัตตานี มันจะมีสาระที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรากฐานอยู่3 7 7 8 ประการนะฮะรากฐานสำคัญ ที่จะมาสร้าง บ้านใหม่เนี่ย นะอาจจะไม่ใช่แค่เสาที่เราเห็น นะ อันเป็นพื้นฐานสำคัญนะ อันนี้เป็นข้อ 5.1.1 นี่แน่นอนที่สุดการขับเคลื่อนเที่ยวนี้ไม่ได้ออกนอกกฎหมายสูงสุดของประเทศถ้ามีคนถามก็ตอบได้ทันทีว่าเราเคลื่อนไหวเที่ยวนี้นี่อยู่ในกรอบของกฎหมายอย่างที่ผมได้พูดในตอนต้น นะประการที่2นะครับ ประการที่2เนี่ย ประการที่2นี่เรามองเรื่องของ การเมืองที่เป็นธรรมคำนึงถึงอัตลักษณ์ นะการคำนึงถึงอัตลักษณ์ของคนที่นี่โดยเฉพาะ การเลือกผู้ว่าการเลือกเรามีโครงสร้างเลือกผู้ว่านะฮะเมื่อ ผู้ว่าเนี่ย คนที่จะลงสมัครผู้ว่าเนี่ยต้องผ่านการระบบการกลั่นกรอง หมายถึงชูรอซับพวกใครที่เหมาะสมที่จะลงสมัคร ป้องกันอะไรป้องกันการซื้อเสียงป้องกันความไม่เหมาะสมในคุณลักษณะ เสนอสมมุติว่า คณะกรรมการเนี่ย พิจารณาส่งนายก เพื่อชิงผู้ว่าแต่ไม่ได้ไปตัดสิทธิ์คนที่ไม่ผ่านการคัดสรรเนี่ย ที่จะสมัครแข่งได้ อันนี้เป็น กลไกในการที่จะป้องกันไม่ให้มีระบบซื้อเสียงเกิดขึ้นในพื้นที่ ป้องกันนะจะซื้ออีกเรื่องจะ 100% ยังไม่สามารถจะตอบได้ อันนี้คือการเตรียมการของเราเพื่อให้เกิดระบบการเมืองที่เป็นคุณธรรมมีคุณธรรมมากที่สุด นะในเชิงโครงสร้าง ทีนี้ เรื่องอัตลักษณ์เนี่ยนะฮะ จะมีคำถามว่าแล้วคนไทยจะไปอยู่ที่ไหนถ้าสู้วันนี้เนี่ยคนไทยแพ้แน่นอน สำหรับคนไทยนี่จะมีพิเศษอยู่อันหนึ่งรองผู้ว่านี่ก็คือจะมี1 ใน 3เป็นคนไทยพุทธ อันนี้ซีกของผู้บริหารนะ จะให้ตำแหน่งสำหรับคนไทยพุทธ นี่ใจกว้างที่เรากำหนด ให้มีลักษณะพิเศษเฉพาะพื้นที่ของ อย่างที่มีปรากฏใน 5.1.3 คือผู้บริหารสูงสุดเนี่ยก็คือมุสลิม นะ หรือเราไม่ได้กำหนดชัดเจนแต่ว่า โดย นามธรรมก็ต้องเป็นมุสลิมเพราะว่าเรามีชูรอมีอะไรทั้งหมดเนี่ยก็คือมีกำหนดคุณสมบัตินะ ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือ การที่จะ มีส่วนร่วม สาระสำคัญการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน participation ซึ่งเป็นหลักสำคัญของ democracy เราจะมีการระบบตรวจสอบที่ค่อนข้างจะเข้มแข็ง พอสมควรนะ เรามีสภาประชาชน นะสภาเป็น People Assembly สภาประชาชนนี้จะ ทำการกลั่นกรอง กฎหมาย ที่ถูกออกมา หรือถูกร่างมาจากสภา ระดับจังหวัดนะ อันนี้เป็นสาระที่สำคัญใน ระบบที่เราได้ แล้วก็ ในเรื่องของวัฒนธรรมหรืออัตลักษณ์ทางภาษาเราจะมีการใช้ระบบสองภาษาคือภาษามลายูกับภาษาไทยนะ ในเรื่องความสัมพันธ์เชิงศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดหลักสูตรทางการศึกษาก็ต้องมีการความสมดุลระหว่าง Academy กับสายสามัญหรือ Integration System ในเรื่องของระบบการสอนระบบของหลักสูตรในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนั้นเป็นการใช้กฎหมายชาริอะห์ ที่จะให้มีอำนาจเด็ดขาดหรือสิ้นสุดของการใช้กฎหมายชาริอะห์โดยเฉพาะว่าด้วยครอบครัว แล้วก็ว่าด้วยมรดกที่สิ้นสุดไปที่ศาลชาริอะห์อย่างเดียวไม่มีการ ไปยื่นอุทธรณ์ต่อศาล สามัญศาลทั่วไปซีวิลนะ ศาลแพ่งพาณิชย์นะอันนี้เป็นเรื่องที่เรากำหนดกรอบ พื้นฐาน ส่วน ลักษณะสำคัญของบ้านที่จะเกิดขึ้นนะฮะผมอยากให้ท่านดู ในเรื่องของโมเดลที่ถูกแจกไปแล้วนะฮะ อันนี้คือโมเดล นะ สูงสุดนะมันจะมีนี่คือทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายวิชาการของคณะทำงานร่างขึ้นมานะฮะไม่ใช่สิ้นสุดนะ ไม่ใช่สิ้นสุดที่ตรงนี้เราต้องมีกระบวนการอีกอันหนึ่งภายใน 5-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะมีวิธีการที่จะลงในพื้นที่เพื่อดีเบตหลายๆอย่างนะเพื่อเถียงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะอันนี้เป็น โครงสร้าง